อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะแดงจะพาทุกคนไปสัมผัสธรรมชาติอากาศเย็นๆหมอกหนาๆของปีนี้ปีแรกเลยนะคะ หนาวแล้วนะคะที่นี่นะคะท่าสองยางจังหวัดตากนะคะ ข้างหลังแดงนะคะ เป็นหมอกหมดเลยโอ้โหแล้วมันจะฟินขนาดนี้คะเนี่ย ดีมาก โอ้โห ดูดูรับประกันความสวยงามนะคะ มันต้องสุดยอดอยู่ละ ขาวๆนี่หมอกหมดเลยนะทุกคนนะ โอ้โห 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 หมอกเต็มเลยอะ หมอกเต็มจริงๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ข้างหน้าสุดยอด แต่ว่าทางก็จะลุกลางหน่อยนะคะ ทุกคนนั่งหน้ารถแดงไม่นั่งจ้า แดงอยู่หลังกระบะนะคะ พาตัวเองมาสัมผัสธรรมชาติทั้งที เราต้องเอาร่างกายมาปะทะกับธรรมชาติแบบนี้เต็มๆค่ะ ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องเดินขึ้นไปอีกแน่นอนค่ะ ไปค่ะ ลงรถแล้วก็เตรียมตัวลุยต่อค่ะ ดูดูกำลังจะพาขึ้นไปดูสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าสร้างใหม่คืออะไรสร้างใหม่ไม่รู้นะคะ ต้องไปดูค่ะ แต่ว่าทางที่เราจะขึ้นไป ดูจุดชมวิวเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้นะคะ คืออะไรเอ่ย ขาวไปหมดเลย โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวกันนะ กล้องรับไม่ได้อ๋อโอเค ต้องปรับแป๊บหนึ่ง โอ้โห สวยมาก โอ้โห ที่นี่นะคะ ท่าสองยางจังหวัดตากนะคะ ไม่ต้องไปไกลเลยนะ มีใครยังไม่เคยมาไหมเนี่ย
สถานที่ชื่อว่าโคกะแนเลนะครับ
โคกะแนเลนะคะ โคกะแนเล เฮ้ยมันสวยงามมากแต่ว่าไม่คุ้นชื่อ ทุกคนคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ หมอกข้างหน้านี่แสดงว่าสวยแล้วนะดูดูบอกว่าเบบีเบบีจ๋านี่แค่ข้างล่างนะคะ เดินขึ้นไปข้างบนสวยกว่านี้นะคะ รออะไรคะลุยกันต่อค่ะ เส้นทางที่เราจะขึ้นไปชมจุดชมวิวสูงสุดของที่นี่ก็คือต้องขึ้นบันไดไปจากกี่ขั้นนั้นไม่รู้นะคะ แต่ว่ามีหอบแน่นอนค่ะงานนี้นะ ตอนนี้น้องแดงเริ่มหอมแล้วนะจ๊ะ ดูดูบอกว่าไม่ไกลค่ะ ชิวๆนะคะ เดี๋ยวแดงให้ดูทางก่อนนะคะ เหลืออีกไม่ไกลเหลืออีกไม่ไกลเดี๋ยวดูข้างหน้า ไม่ไกลค่ะทุกคนขึ้นไปอีกยาวๆเลยนะคะ อีกหลายก้าวพรุ่งนี้เช้ามีปวดขาแน่นอนค่ะ ค่อยๆเดินไปนะคะ เราไปลาดทะเลหมอกกันค่ะ ไม่ให้พักได้ยังไงล่ะ หายใจไม่ทั่วท้องแล้ว ยังไม่ถึงเลย แป๊บหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ให้น้องแดงพักหายใจให้ทั่วท้องก่อนนะคะ เห็นระยะทางแล้วก็ ขาอ่อนนะคะ แต่ว่าเรามีเป้าหมายที่จะไปดู ทะเลหมอก ไปล่าทะเลหมอกให้ เอฟ ซี ค่ะ ลุยต่อค่ะ โอ้ย อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวค่ะทุกคน ถึงแล้ว โอ้ย ไหนสิ พี่จะดูว่าสวยงามโอ้โห ทุกคน อยู่ตรงหน้านี้เลย โอ้สวยมาก แล้วก็กว้างมากๆด้วยค่ะ โอ้โหทะเลหมอกของแท้ มาที่นี่คือไม่เสียเปล่าแน่นอน ต่อให้เดินมาเหนื่อยแค่ไหนโอ้ยคุ้ม คุ้มกับ ธรรมชาติ คุ้มกับความ สวยงาม สุดยอด โอ้ สวยมากสวยมาก แต่ว่าตอนนี้นะคะ น้องแดงขอพักดื่มน้ำก่อนนะ ที่สุดของที่สุดอะ ขอนั่งพักก่อนนะคะ ตอนนี้คือ หายใจทั่วท้องแล้วค่ะแล้วก็หายเหนื่อยเลยนะคะกับภาพที่เห็นข้างหลังนี้นะคะคือหมอกกว้างมากๆมากๆของมากๆแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะโหนี่คนจังหวัดตากไม่ควรพลาดเลยนะคะท่าสองยางนี่เองนะ แต่ขอนั่งตรงนี้นานๆหน่อยค่ะ กว่าจะขึ้นมาถึงนะ ก็ต้องขอรับอากาศดีๆสักหน่อยขอใช้เวลาตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ คือวันนี้แดงมาเนี่ยมันยังไม่ใช่หน้าหนาวค่ะทุกคนสิบเก้าตุลาวันเกิดน้องแดงจ้ะวันนี้ครบสามสิบห้าปีแล้วนะคะ มาหา ธรรมชาติให้ของขวัญตัวเองหน่อยค่ะ รู้สึกคุ้มคุ้มมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณดูดูมากเลยนะคะที่พามาที่สวยๆแบบนี้เฮ้ยมันอยู่บนสวรรค์ไหมล่ะ ทุกคนคะดูดูบอกว่า มันไม่ได้มีหมอกแบบนี้ทุกวันนะคะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแต่ละวันเห็นไหมคะว่าน้องแดงโชคดีแค่ไหน เอฟ ซี เองก็ได้เห็นภาพสวยๆแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะมาไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะน้องแดงพาเที่ยวเองนะพามาถึงที่เลยนะคะ โคกะแนเล ตั้งอยู่บ้านแม่หละยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก หรือหมู่บ้านของดูดูนั่นเอง กลิ่นอายทะเลหมอกยามเช้า เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนล้วนอยากมาใกล้ชิดและสัมผัส ความงดงามจากธรรมชาติที่แสนประทับใจ เกิดขึ้นท่ามกลางอากาศหนาวเย็นที่แสนอบอุ่น เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนที่ได้ชมสิ่งที่สวยงาม ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น เพื่อพาเราเข้าสู่เช้าวันใหม่ ให้สัญญาณในการเริ่มต้นและคอยบอกให้เราดูภาพข้างหน้าและรอบๆเรานั้นว่ามันสวยงามมากแค่ไหน นี่มันสวรรค์ชัดๆ แต่กลับกลายเป็นสถานที่ที่ยังไม่ค่อยมีผู้คนรู้จัก โคกะแนเลเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่นักล่าทะเลหมอกไม่ควรพลาด เหมือนยืนอยู่บนสวรรค์เลยนะคะเนี่ย ดูดูนะคะอันมีเริ่มแล้ว
โคกะแนเล
โคกะแนเลนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ โคกะแนเลนะคะ แต่ดูดูบอกว่าบางคนเดินทางมาไกลมาก แต่ไม่ได้เจอหมอกเหมือนที่น้องแดงเจอนะคะ โชคดีโชคดีมากๆ มีความสุขมากๆเลยค่ะ เอาหอบหมอกกลับไปที่เชียงรายได้ไหมคะ จะกลับแล้วนะคะ ก่อนกลับก็ขอดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ สบายตาสบายใจที่สุดเลยค่ะ โอ้โห ที่สุดของที่สุดอ่ะ อยากให้มากันมากๆเลยนะคะ มีโอกาสก็แวะมานะคะ หน้าหนาวคงจะฟินกว่านี้ ได้เวลากลับแล้วค่ะ อารมณ์ดีสบายใจสดชื่น มีความสุขที่สุดเลยนะคะ กับการที่ได้มาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้นะคะ แล้วก็เราเดินลงนะคะ ก็เลย ชิวๆค่ะ เมื่อกี้เดินขึ้น <laughs> หายใจแทบไม่ทั่วท้องนะคะ
ฮาเกลอโนตาพอโคแน่กันแล้วเลยฮาเกลอตาพลาตาฟีเปเว
วันนี้ต้องขอบคุณดูดูมากเลยนะคะ คือพาเที่ยวสถานที่สวยงามแล้วก็พาไปพื้นที่ใหม่ของรัฐกะเหรี่ยงและไม่พอแค่นี้ดูดูบอกว่าจะพาไปเที่ยวหมู่บ้านที่เป็นชุมชนของรัฐกะเหรี่ยง
ครับผม หมู่บ้านกะเหรี่ยง
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ต้องมีดูดูไปกับแดงนะคะ ไม่งั้นแดงไม่รู้พื้นที่
ครับผม
แล้วก็รู้สึกดีใจที่จะมีโอกาสได้ไปเที่ยวชุมชนของชาวรัฐกะเหรี่ยง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแดงยังไม่เคยไปเลยนะคะ ไปแต่โรงเรียนนะ ยังไงก็ต้องขอฝากตัวกับดูดูด้วยนะคะ แล้วก็
ครับผม
ฝากดูดูไว้ในใจของ เอฟ ซี ของแดงด้วยนะคะ ใครที่อยากจะติดตามดูดูนะคะ แดงขึ้นเพจแล้วก็เฟซของอ่าช่อง YouTube ของดูดูไว้ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามดูดูนะคะ การเดินทางไปหมู่บ้านของรัฐกะเหรี่ยงจะเป็นโอกาสหน้านะคะ ครั้งนี้ก็คงต้องลากันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ